เอาละทีนี้เราจะพูดกันถึงคำว่าไสยศาสตร์โดยเฉพาะก่อน ผมอยากจะสรุป ที่เห็นเป็นการประหยัดเวลาว่า ไสยศาสตร์นี่ มันเป็นคู่ผัวตัวเมียกันมา กับอารมณ์ ของมนุษย์ ที่ปราศจากเหตุผล คำว่าอารมณ์ ในที่นี้เราหมายถึงไอ้ความ รู้สึกหรือความคิดนึก ที่มันปล่อยไปตาม ความรู้สึก ล้วนๆ ตามธรรมชาติไม่เกี่ยวกับเหตุผล ไม่เกี่ยวกับการใช้เหตุผล เรามีความคิดพุ่งออกไปอย่างไรโดยไม่ต้องมีเหตุผล อย่างนี้เรียกว่าอารมณ์ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์นี่มันเป็นคู่ผัวตัวเมียกับ สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ ที่ใช้คำว่าคู่ผัวตัวเมียก็หมายความว่ามันมาด้วยกันมันแยกกันไม่ได้ และมันจะสนิทแน่นแฟ้นที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุผลขึ้นมาเมื่อไรไอ้สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ก็มีไม่ได้ เราจึงถือว่าไสยศาสตร์นี่ คู่กันกับอารมณ์ ที่ไม่เกี่ยวกับเหตุผล จะเพราะว่าไม่รู้จักใช้เหตุผลหรือมันไม่มีเหตุผลหรือ ไม่อยู่ในวิสัยที่ใช้เหตุผลก็ได้ทั้งนั้น มันจึงพูดได้ว่า ไสยศาสตร์นั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับสติปัญญา ที่เนื่องอยู่กับเหตุผล ถ้าจะมีสติปัญญากลายเป็นสติปัญญาอย่างอื่น คือสติปัญญาที่จะไม่ต้องใช้เหตุผลนั่นเอง ที่เราจะรู้จักไสยศาสตร์ดี ก็ต่อเมื่อ มองดู ในลักษณะ เป็นเรื่องในอดีต หรือเป็นโบราณคดี ศึกษาในแง่ของโบราณคดีก็จะรู้จัก สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ ได้กว้างขวางขึ้น เราอาจจะพูดได้เลยว่าไสยศาสตร์เป็นของดีเลิศ ดีที่สุด ในสมัยที่ไม่มีการศึกษา สมัยที่ยังไม่มีการศึกษา เป็นของดีเลิศ กว่าสิ่งใด ก็คือวิชาความรู้เท่าที่มีในสมัยนั้นที่ยังไม่มีการศึกษาที่ไม่รู้จักใช้เหตุผล เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ต้องดีเลิศ นี่ผมสันนิษฐานเอาเองว่าคำว่าไสยศาสตร์ มีความหมายตามตัวหนังสือของมันอย่างนี้ นักอักษรศาสตร์ ส่วนมาก ก็ไม่รู้ ว่าคำว่าไสยศาสตร์นี่มันเป็นอะไรนะหรือตัวหนังสือมันจะเป็นอย่างไร มันเลยถือความหมายหรือจับความหมายคำว่าไสยศาสตร์ได้ยาก แต่ถ้าเราจะเขียนกันอย่างสอเสือไม้มลายยอยักษ์สะกดนะคำนี้มันแปลว่าดีหรือดีกว่า สำหรับภาษาบาลี ถ้าสมมติเราเป็นภาษาบาลี ผมก็เลยสันนิษฐานนะว่า คำเป็นคำนี้ เหมาะที่สุดแล้ว มันก็แปลว่าดีกว่า คือมันดีกว่าสิ่งใดๆในยุคนั้นที่ยังไม่มีการศึกษาหรือไม่มีการใช้เหตุผลไม่มีสติปัญญา คำว่าดีกว่านี่มันดีกว่าทั้งสองทาง คือทั้งส่วนตัวบุคคลมันก็ดีกว่า เพราะมันระงับความขลาดได้ ความขลาดกลัวเป็นปัญหา อย่างยิ่งของมนุษย์ เมื่อมันกำจัดความขลาดไปได้มันก็ เป็นของดีหรือรู้สึกว่าเป็นของดีแล้วมันยังดีสำหรับสังคม เป็นเครื่องมือสำหรับการปกครอง บุคคล ในยุคนั้น ในยุคที่ยังไม่มีการศึกษาไม่มีการใช้เหตุผลหรือแม้ในยุคนี้ในหมู่คนที่งมงาย เหมือนกับไร้การศึกษาหรือไร้เหตุผล ในยุควิทยาศาสตร์ที่เรียกกันว่ายุควิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีคนประเภทที่งมงายไร้เหตุผล การศึกษาไม่เป็นการศึกษาสำหรับคนเหล่านี้มันศึกษาไปในทางอื่น ไม่ได้ศึกษาไปในทางที่จะหายงมงาย ก็มีอยู่เหมือนกัน ในสิ่งที่เรียกว่า วิทยาศาสตร์สิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์นี่มีได้ ในโลกสมัยวิทยาศาสตร์ แล้วก็ ถือกันอย่างงมงาย เพราะว่ามันเป็นเครื่องขจัดความกลัวได้ วิทยาศาสตร์สมัยปัจจุบันเป็นแต่เรื่องทางวัตถุ เจริญทางเทคโนโลยีทุกแขนง แต่ไม่เป็นไปในทางจิตหรือวิญญาณเพราะนั้นความกลัวก็ยังจะมีอยู่และมีมาก ในยุคแห่งบุคคลผู้ตะกละทางเนื้อหนัง ดังนั้นไสยศาสตร์ก็มีที่อาศัย ในโลกปัจจุบันนี้ และจนจะกล่าวได้ว่ามันก็จำเป็นเหมือนกันสำหรับโลกปัจจุบันนี้ ที่จะมีสิ่งเหล่านี้มาช่วยระงับความกลัวความขลาด อย่างงมงาย ความกลัวนั่นเกิดมาจากความอยาก พระพุทธภาษิตมีอยู่อย่างนี้ ที่เรากลัวอะไรกระทั่งกลัวตายกลัวผีนี่มันเกิดมาจากความอยาก คือเราอยากอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่อยากได้สิ่งนั้นไม่อยากจาก ไปจากสิ่งนั้นเพราะจึงมีความกลัว นี่สมัยนี้มันก็ยิ่งมีความกลัวมากก็มีความอยากมาก ในสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ก็มีเนื้อที่สำหรับอาศัย อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ อยู่นั่นเอง